บริษัท omyeeya ขอเสนอ
หมวกอาราเร่สีชมพูนะคะ มีราคาเท่าไหร่คะ
180 บาทค่ะ
180 บาทนะคะ หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไป และก็มีสองสีให้ดูค่ะ สีดำแดง ชมพูน้ำเงิน ต่อไปขอเสนอ
ของเล่นเด็กค่ะ ซึ่งของเล่นที่เราจะนำมาเสนอวันนี้นะคะ
เป็นชุด
นี่ค่ะ
ไอศครีม double
ใช่ค่ะ ซึ่งในนี้จะมีของเล่นดังนี้ค่ะ อันนี้ดิฉันอาจจะเล่นไปแล้วบ้างนะคะ นี
This is a แป้งโดค่ะ
่ แป้งโดมี5สีนะคะ
นี่น่าเล่นไหมครับ อาจจะเลอะนิดหน่อยๆนะครับ
แล้วก็เป็นแป้นนะคะ นี่เลย
มีตัวใส่แป้นด้วยค่ะ นี่คือตัวใส่นะคะ
แล้ววิธีใส่ใส่ยังไงครับ
ก็เนี่ยมันจะมีด้านนี้นะคะ ก็เอามาใส่กับร่องที่มันมี แล้วก็เสียบลงไปนะคะ เสียบแน่นๆนะคะ แต่จะแกะลำบากหน่อย แล้วก็ขั้นต่อไปนะคะ
เวลา
แล้วก็ใส่
นี่ค่ะใส่ไปเลยนะคะ แต่ทุกคนอาจจะใส่ยากนิดนึงค่ะ ตอนแรกดิฉันก็ใส่ยาก ตอนนี้ก็ใส่ยากค่ะ
เดี๋ยวดิฉันทำให้นะคะ ขั้นตอนแรกก็เอาเนี้ยหนีบ
งั้นเราลัดมาดูตรงกล่องก่อนนะครับ รูปแบบกล่องว่าน้องๆจะหาซื้อกันได้ที่ไหนบ้าง
หาซื้อได้ตาม C1 Book ทั่วไปนะคะ
ในร้านค้าทั่วไปนะครับ
แต่ด่วนสินค้ามีจำกัดนะคะ
นี่ครับหลักการผสมสี แดงผสมขาวชมพู เหลืองผสมเขียว เขียวอ่อน แดงผสมสีฟ้าเป็นสีม่วง
เอาละค่ะ
สีน้ำเงินบวกสีขาวเป็นสีฟ้าอ่อน สีฟ้าบวกสีเหลืองเป็นสีเขียว สีแดงบวกสีเหลืองเป็นสีส้ม ไม่ควรน้ำเข้าปากนะครับ ของเล่นชิ้นนี้เหมาะแก่เด็กที่อายุตั้งแต่3 ปีขึ้นไป แล้วมาดูคำโภชนาการกัน ขี้เกียจอ่านครับ ไม่ต้องอ่านหรอก ในเรื่องราคา เราขอ อุ๊บส์กันไว้ก่อน ตอนนี้เราจะมาดูการ
เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ
เสนอราคากัน
ออมสินอย่าเขียน
ราคา เราจะอุ๊บกันไว้ก่อน ว่าราคาเท่าไหร่
ยาย
เอ๊ะ เท่าไหร่นะ น่าทำมากครับของชิ้นนี้
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะการต่อ
เดี๋ยวครับ เรามาดูเรื่องของอุปกรณ์กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง มาครับ เรามาดูคุณกอย่ากับการนำเสนอครั้งยิ่งใหญ่
เอาละค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีง่ายๆเลยค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ของเรานี่ค่ะ เครื่องทำไอติมนะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่ง มันจะสามารถทำตัวนี้ได้ค่ะ
ว้าว ถ้าน้องๆทำไม่เป็นดูวิธีการได้จากพี่กอย่าได้เลยนะครับ
ยายหยีด้วย
และพี่ยายี่ด้วยนะครับ
เอาละค่ะ ตอนแรกนะคะ ดึงออกค่ะ ดึง
แล้วเอาอันนี้เขามาวางไว้ตรงกลาง ถ้วยมาลองไว้
นำสีที่เราชอบนะคะ ซึ่งมีอยู่ในแป้งโดทั้ง 5 สีนะคะ
จะสีไหนก็ได้
สามารถนำมาผสมกันได้นะคะ
นี่นะคะ วันนี้เราจะเอาสีเหลืองกับ สีเขียวมาผสมกัน
นี่ค่ะ ยัดลงไปนะคะ นี่ยัดอย่างนี้เลย นี่ยัดไปอีกนิดนึง
วิดีโอจะลง YouTube
ยัดไปนิดนึงนะคะ นี่ยัดไปเท่านี้
ว้าวสุดยอดเลยครับ คือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังดูอยู่กรุณาอย่าเพิ่งพูดนะครับ คลิปนี้เราจะนำลง YouTube
เขียนอะไรกันบ้าง
เอาละค่ะใส่เศษลงไปเละหมดเลย
เห็นไหมบอกแล้วว่า
ไม่เป็นไร
อย่าทะเลาะกันครับอย่าทะเลาะกันเดี๋ยวคลิปเสียเดี๋ยวคลิปเสีย
เอาไปทำความสะอาดดิเอาไปเช็ดเช็ดเช็ด
ไม่ต้องแล้วไม่
เข้าสู่ช่วงตลกทาเรนครับ
เอาละค่ะ
ถ้าสัตว์เลี้ยงของคุณชื่อว่าจริง คุณจะทำยังไง ถ้าสัตว์เลี้ยงของคุณชื่อว่าจริง คุณควรจะทำยังไง ถ้าเขาถามว่าสัตว์เลี้ยงคุณชื่ออะไรเหรอคะ คุณก็ควรจะตอบว่าสัตว์เลี้ยงของผมชื่อจริงครับ ฉันตอบว่าชื่อเล่น ก็ชื่อจริง ก็บอกว่าชื่อเล่นก็ชื่อจริงสิก็ชื่อจริงก็ชื่อจริง งั้นเราเข้ามาสู่รายการเหมือนเดิมครับ
เอาละค่ะ นี่นะคะจะได้เป็นอย่างนี้นะคะ นี่
ล้มแล้วครับ
เลย
หมดไปนะคะ แล้วก็เอาด้านนี้ให้ลงล็อก
นี่เลย อย่าเพิ่งกดนะคะ
ขอย้ำนะครับว่าอย่าเพิ่งกด ไม่งั้นอาจจะเสียได้
เนี่ยนะคะ แค่วางทับลงไปก่อนแล้วเราก็กดนะคะ
นี่นะ
แล้วมันก็จะกลายเป็นไอติม
ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆอยากได้ลายสวยงามเพิ่มเติม นี่อยากได้ลายไหนคะ
เอามาตามใจน้องๆนะ
ลายนี้แล้วกันนะคะ
ครับ
ชอบลายนี้ใช่ไหมโอเค
ใครชอบฮะ
แล้วก็เสียบลายนี้ลงไปใน รู
แต่ว่าน้องๆจะต้องระวังด้วยว่าข้างล่างตรงรูหรือเปล่า
ปรากฏ
ในตอนแรกที่น้องๆซื้อมา มันจะเป็นอย่างนี้ให้น้องๆเลื่อนลงอย่างนี้
ดันลงไป
แล้วให้มันตรงรู ไม่งั้นมันจะไม่ตรงรูแล้ว
เอาละค่ะ
เรื่องขอกดหน่อยดิตอนนั้นกดตอน
มันจะไม่ออกเหมือนกับพี่ๆสองคนนี้ในตอนแรก
ภาพนะคะ
ขอกดนะ
ตอนแรกเราก็ทดลองกันมานานเหมือนกันนะคะ นี่พอวางอย่างนี้เสร็จแล้ววางให้ตรงนะคะ
แล้วก็วางค้างไว้ก่อน
แล้วปิดนะคะ แล้วค่อยๆกดค่ะ
แล้วค่อยกด
โอ้โหเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยมันเป็นไรอ่ะมันไม่เป็นไรหรอก
เสียงเมื่อกี้
โอ้ยหนีบหนีบหนีบ
โอ้เลย น้องๆควรใช้ความระมัดระวังให้มากนะคะ
เมื่อ ของมันอยู่ตรงนี้
ถ้าน้องๆกดแรงเกินไปอาจจะหลุดได้ย้ำถ้าน้องๆกดแรงเกินไปอาจจะหลุดได้
กดไปนะ
ตอนนี้พี่ๆเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าจะทำได้หรือเปล่า
เดี๋ยว โอเค ลง
แกมันไม่ลง ปล่อยมันอยู่เฉยๆแล้วแกจับตรงนี้ไว้
โอ
แล้วนะคะ ถ้ามันลง้หมดนะคะเราก็ดึงขึ้นมา แล้วก็
ขอย้ำนะครับสองข้างนี้ให้ใส่ลงไปข้างหนึ่งอีกสองข้างใส่ลงไปอีกข้างหนึ่งเพื่อความเสมอภาค
ใส่ติดหลังล็อก ให้เหมือนเดิม
ถ้าใส่แค่ข้างเดียวมันจะสามารถทำไม่ได้ให้ใส่ให้เหมือนเดิมครับดูตามสีก็จะได้สมมุติว่าข้างนี้ให้ข้างนี้อันนี้ให้